สวัสดีจ้า ยายทิพย์มาอีกแล้ว ยายทิพย์พาเข้าสวน ฝนตกปรอยๆจ้า พาเข้าสวนอีกแล้ว คนสวน ฝนตกดูทุกคน ยอดชะม่วง หรือยอดสมโมงบ้านเฮาเด้อจ้ะ ออกยอดสวยสวย มะละกอได้น้ำฝนก็ต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สามต้นสี่ต้น นี่ยอดชะม่วงจ้า ยายทิพย์จะพาเข้ามาดูมะม่วงค่ะทุกคน มะม่วงเป็นลูกโตแล้ว แต่ไม่ค่อยสวยผิวไม่สวย มะม่วงนอกฤดูจ้ะ มะม่วงสามฤดู ผิวไม่สวยนะคะ แต่เนื้อข้างในสวยอยู่ แต่ผิวเขาจะไม่สวย มันไม่ใช่หน้ามะม่วงนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ มะม่วง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างโน้น นู่นข้างบนมันก็มีจ้ะทุกคน กำลังเป็นลูก กำลังติดดอกจ้ะ ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ อยู่สูงๆนู่นจ้า มะม่วง โชคอนันต์ค่ะ สามฤดู โชคอนันต์ ปกติเขาจะไม่เป็นลูกหน้านี้มะม่วง ไม่ได้เด็ดออก อย่าปล่อยให้ไปตามธรรมชาติ ปกติจะเด็ดลูกเล็กๆออก ลูกพวกนี้ค่อยจะโต นี่ค่ะ ลูกโตก็มี ดูเจ้าขาวตามมา ลูกกำลังจะโตก็มีค่ะ ลูกเท่านี้กินกับไอ้น้ำพริก ไอ้น้ำปลาหวานอร่อยจ้ะทุกคน ลูกเท่านี้ กำลังจะโตแต่ผิวไม่สวยจ้า ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใส่อะไรตามธรรมชาติ โน่นอยู่ข้างบนนู่นก็มี ข้างบนก็หลายลูกจ้ะ ข้างบนนู่นก็มี ผิวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นู่นมองเข้าไปตรงนู้นก็เห็นมีอยู่จ้ะ เป็นพวงใหญ่เลยนู่น แต่พวงนี้ก็จะห้อยลงมาข้างล่างหน่อย ต้นมะม่วงที่ยายทิพย์เอาข้าวมาให้แมวจรนั่นแหละจ้ะ ผิวไม่ค่อยสวยจ้ะทุกคน เป็นดอกแล้วค่ะ เป็นพวงเลยบนนู้น หืม ตรงนี้ก็มีลูกจ้า ลูกนี้สวยอยู่ ตรงนี้ก็มีลูก ลูกนี้ก็สวยอยู่จ้ะ ข้างนี้ไม่ดก ข้างนี้ไม่ดกจ้า โอ้ย โอ้ย ได้มะม่วงร่วง มะม่วงมันเน่าแล้วร่วงลงมานี่ นู่นจ้ะ ข้างนี้ไม่ค่อยดก ไม่เหมือนข้างโน้น โชคอนันต์จ้า เป็นมะม่วงสามฤดู เดี๋ยวยายทิพย์จะถ่ายต้นให้ดูชัดๆ อืมจ้ะ พาทุกคนมาชมมะม่วงจ้า ยายทิพย์ก็เก็บกินอยู่เรื่อยๆนั่นแหละจ้ะ บางทีก็เก็บออกไป เห็นคนรู้จัก เห็นคนขับแท็กซี่ เห็นคนรู้จักเขาขับแท็กซี่เขาก็เอาให้เขา เขาชอบกิน ไปแล้วจ้า พามาชมมะม่วง ขอบคุณเด้อจ้า ไปก่อนนะคะ จะไปเอาอาหารอาหารมาให้น้องแมวจรทั้งหลายนี่แหละมานอนรอยายทิพย์แล้ว ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่